หลังจากที่ตัวละครใหม่สุนัขเฝ้าบ้าน SSR บวกอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีน เพื่อนๆทุกๆท่านก็คงจะสงสัยกันเลยสิครับว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เมื่อเราทำการอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะไปเป็น สาม ดาว passive skill ติดตัวไปเป็น ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วง และ skill ปลุกตื่นพิเศษระดับ SSR บวกไปเป็นเลเวลที่ สอง ความสามารถต่างๆทั้งหมดที่อัพจนสุดตัวนี้มันจะโกงกว่าเดิมหรือไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกๆท่านก่อนจะเข้าไปรับชม รับฟังข้อมูลทั้งหมดของเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านระดับ SSR บวกอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะไปกดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนอย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีว่าหลังจากที่เจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้าน SSR บวกตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาประมาณเกือบอาทิตย์วันนี้กระผมเองก็จะพาเพื่อนๆทุกๆท่านมารับชมการปั้นสุดของเจ้าตัวละครตัวนี้กันเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมเองก็ Review เฉพาะตัวละครธรรมดาซึ่งเอาเข้าจริงแบบปกติผมก็มองว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันโหดอยู่แล้วนะแต่พอไปดูความสามารถที่อัปเกรดแบบปั้นจนสุดมันโกงกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรยิ่งถ้าเป็นไอ้เรื่องเป้าหมายรายเดียวบอกเลยว่าแรงแบบแรงจัดมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเริ่มฟังข้อมูลกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับการอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะของเขามาเป็นสามดาวซึ่งต้นฉบับแบบเดิมนะฮะเขาก็จะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง combo ซึ่ง combo พื้นฐานของตัวละครตัวนี้จะอยู่ที่สี่ combo damage โดยรวมเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทั้งถ้าเกิดว่าเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้าน SSR บวกมีหลอดเลือดสีม่วงหรือว่าเม็ด gem สีเหลืองจากคอของอัศวินจักรกล SSR บวก combo ของ skill นี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแต้มซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสาม combo damage โดยรวมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอหลังจากการอัปเกรดมาเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาว damage ก็จะสูงขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ combo พื้นฐานเริ่มแรกจะอยู่ที่สี่ combo damage เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนการเก็บ combo ก็เหมือนเดิมครับมีหลอดเลือดสีม่วงได้หนึ่ง combo เก็บได้สูงสุด สิบสาม combo และ damage สูงสุดโดยรวมจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่มเติมมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรจากอันแรก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จัดอุปกรณ์เข้าไปล่อไปเลย สองพัน สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายรายเดี่ยวตีบอสมีสะเทือนครับบอกเลยและถ้าเกิดมาเล่น combo คู่กับเจ้าตัวราชาทะเลลึกโอ้โห ulti ย้ำๆครับแบบหนักๆจุกๆบวก rune ulti ตัวนี้เข้าไปด้วยโอ้โหไม่อยากจะคิด turn turn หนึ่งหมาตบตายได้ตัวหนึ่งเลยนะนี่แค่เรื่อง ulti ก็โหดแล้วเดี๋ยวเรามาดู skill passive ติดตัวกันบ้างแบบแรกหรือแบบเดิมถ้าเกิดว่าเขาโจมตีดอกสุดท้ายเจ้าตัวหมาก็จะทำการใบ้ฝั่งตูไม่ให้ฝั่งตูนั้นทำการไล่โจมตีได้ซึ่งสองดาวเหลืองเนี่ยน่าจะอยู่ที่สองตัวนะครับนับเป็นแนวเส้นตรงแล้วก็ยังมีการเพิ่มอัตราการติดคีให้กับตัวละครของตัวมันเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามรอบแต่พออัปเกรดมาเป็นห้าดาวเหลืองการบล็อกห้ามไล่โจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากเป็นแนวเส้นตรงก็อาจจะมาเป็นอ่อแบบไม้กางเขนส่วนการเพิ่มคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับสามรอบเหมือนเดิมส่วนการอัพมาเป็นห้าดาวม่วงการใบ้ห้ามไล่โจมตีตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะโดนทั้งทีมนะเพราะจากเท่าที่ผมไปแปลมาเขาบอกว่าเป้าหมายหลักและสภาพแวดล้อมเพื่อนๆก็ลองเดาๆดูนะครับว่าอาจจะเป็นทั้งทีมหรือไม่ก็เป็นไม้กางเขนหรือแถวหน้าสามตัวก็ว่ากันไปส่วนการเพิ่มคีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่จะเพิ่มรอบเข้ามานั่นก็คืออยู่ได้ทั้งหมดห้ารอบเอาง่ายๆ skill นี้เกิดมาเพื่อบล็อกไม่ให้ฝั่งตัวนั้นทำการไล่โจมตีนั่นเองยิ่งถ้าเกิดเราไปเจอทีม พี วี พี ที่ไม่มีหมาฝั่งทีมเราจะเล่นได้ง่ายมากๆครับคุณผู้ชมต่อมาอันสุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับ skill ปลุกตื่นระดับ เอส เอส อาร์ บวกจากพื้นฐานเริ่มแรกเลยนะครับตัวละครของเขาจะมีอัตราการหลบนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเขาหลบได้เขาก็จะได้ combo เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง combo แต่ถ้าหากเราอัปเกรดมาเป็นเลเวลที่สองอัตราการหลบหลีกอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมหากว่าหลบได้เราเองก็จะได้หนึ่ง combo เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือด้านล่างตรงนี้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเจ้าตัวละครสุนัขเฝ้าบ้าน เอส เอส อาร์ บวกจะมีการ buff เพิ่ม damage หรือพลังโจมตีให้กับตัวละครของตัวมันเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนหนึ่งรอบ ulti ตบโดยรวม สองพันสามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วไม่ว่ายังจะมีการเพิ่มตรงนี้อีก สามสิบ สรุป turn หนึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านได้ทำการโจมตี สิบสาม combo damage จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมและไอการเพิ่ม damage ตรงนี้มันอยู่ที่หนึ่ง turn หรือว่าหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเอามาเล่นคู่ combo กับเจ้าตัวราชาทะเลลึกที่มีการปล่อย ulti ได้ซ้ำเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้าน เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้ก็จะทำ damage ได้ง่ายกว่าเดิมรวมไปถึงการโจมตีบอสหรือว่า dungeon ที่เป็นกิจกรรมโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวมีดิ้นครับบอกเลยนะจุดๆนี้เอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดผมว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวที่ดีมากๆยิ่งถ้าเกิดเรามีหางหมาหรือว่าอุปกรณ์เฉพาะของเขามันก็จะทำให้ damage ตัวละครตัวนี้เพิ่มมากขึ้นแบบทวีคูณส่วนการทำไปเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงผมมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าทีมใครอยากจะบล็อกไม่ให้ฝั่งตัวเขาไล่โจมตีรีบไปปั้นเป็นห้าดาวม่วงได้ก่อนก็จะดีมากๆส่วนใครที่งบน้อยๆ skill passive ปลุกตื่น เอส เอส อาร์ บวกตรงนี้ผมมองว่าไม่จำเป็นเลยนะเพราะความสามารถที่เพิ่มเติมเข้ามาก็มีแค่เรื่องเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเราไปหาพวกอุปกรณ์ที่เน้นพลังโจมตีมาใส่แทนก็ย่อมได้นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการทำเป็นเลเวลที่สองขึ้นอยู่กับงบเลยนะครับว่าเพื่อนๆมีงบเยอะหรืองบน้อยถ้าเกิดว่ามีเยอะแบบเหลือๆเหลือใช้เหลือกินเหลือใช้จัดไปเลยครับเลเวลที่สองแต่ถ้าหากเป็นสายฟรี งบน้อยจัดแค่เลเวลที่หนึ่งก็เพียงพอแล้วไหนๆเราก็พูดถึงความโหดของเขาไปกันหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูใน duel real time กันไปดีกว่าซึ่งทีมทั้งสองฝั่งเขามีหมาเหมือนกันอีกทั้งมีราชาทะเลลึกเหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะเพียงแต่ว่าทางด้านขวาเขาจัด combo ไปเป็น Tank Top Master เอส เอส อาร์ บวกกับราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นราชาทะเลลึกกับเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้าน เอส เอส อาร์ บวกนะก็ดูจังหวะนี้ combo ulti ได้ฟรีๆครับเมื่อกี้ล่อไปแล้วรอบหนึ่งนะทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเขามี combo สิบสาม ครั้งและดูตบไปอีกหนึ่งรอบ damage ค่อนข้างแรงอยู่นิดนึงนะและจังหวะนี้ฮะสวนมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมจัดไปเต็มๆฮะและราชาทะเลลึกสวนกลับมาอีกหนึ่งดอกล่อไป สามแสน Tank Top Master ก็ใช้ลูกน้องไล่โจมตีอย่างเดียวซึ่งลูกน้องของเขาไม่ค่อยมีประโยชน์นะถ้าเกิดว่ามาเจอกับคออัศวินจากก้น เอส เอส อาร์ บวกเนื่องจากลูกน้องของเขาสองตัวนี้มันลบโล่อมตะของเกริวกันชุบ เอส เอส อาร์ บวกแต่พอมาเจอ patch ใหม่หรือว่า meta ใหม่ของคอใหม่ก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรใดๆแล้วนะคุณผู้ชมนะจุดๆนี้ซึ่งจังหวะนี้ก็เป็นการเริ่ม turn ใหม่ครับแฟดด้านซ้ายมือทำการโจมตีเหมือนเดิมส่วนทางด้านขวามือก็สวนกลับมาอีกหนึ่งดอกเช่นเดียวกันฮะพร้อมกับราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกโจมตีไปหนึ่งดอกแบบเต็มๆและต่อด้วยเมลสกาด เอส เอส อาร์ บวกเข้ามาโจมตีธรรมดา หนึ่งหมื่น ราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกเข้าไปโจมตีอีก สองแสน นับ damage กันไม่ทั่วถึงจริงๆโดนหมาสุนัขเฝ้าบ้านโจมตีสวนกลับมาสิบสาม combo เช่นเดียวกันและฝั่งซ้ายมือก็สวนกลับไปอีกสิบสาม combo เหมือนกันครับเลือดเกือบหมดแล้วนะสำหรับอัศวินจากโกเดอาบวกเหลือแค่เม็ด gem เม็ดเดียวฮะจังหวะนี้ก็น่าจะโดนแบบเจ็บๆหนักๆอยู่พอสมควรนะราชาทะเลลึกสวนกลับไปไม่ค่อยมี damage อะไรมากมายฝั่งทางขวามือรู้สึกว่าจะเสียเปรียบมากๆเนื่องจาก Tank Top Master ของเขาไม่ได้เล่นเลยนะฮะโดนพิกกอต เอส เอส อาร์ บวกแดกไปอย่างเดียวอ่ะอัศวินจากกลเปิดไปครับ หกหมื่นหกพัน ฝั่งทางขวามือโดนระเบิดหายไปแล้วฮะหนึ่งตัวนั่นก็คือโซนิกร่างที่สอง Tank Top Master เอส เอส อาร์ บวกเกิดมาใหม่ไม่ใช่เกิดสิเพิ่งออกมาจากท้องพิกกอต เอส เอส อาร์ บวกและก็โดนแดกไปอีกหนึ่งรอบบอกเลยว่าโดนแดกกันรัวๆครับแล้วก็มีการแดกเพื่อนด้วยฮะสำหรับเจ้าตัวพิกกอต เอส เอส อาร์ บวกถ้าเกิดว่าทีมของเรามีตัวละครตัวไหนใกล้จะตายเจ้าตัวพิกกอตก็จะทำการแดกเข้าไปรักษาในตัวหรือว่าป้องกันนั่นเองฝั่งตรงข้ามก็มีการเกิดใหม่จากเมลสกาด เอส เอส อาร์ บวกนะเป็นการ ulti ที่ชุบชีวิตเพื่อนได้นะแล้วก็ทำการคายเพื่อนออกมาพร้อมกับสุนัขเฝ้าบ้านฮะโอ้โหโจมตีข่วนไปสิบสาม combo เน้นๆแต่ก็ยังไม่ตายครับยังอึดได้อยู่นะส่วนราชาทะเลลึกก็เข้ามาสวนครับหนึ่งแสนแบบเบาๆสุนัขเฝ้าบ้านฝั่งเรายังยืนไหวอยู่เพราะฉะนั้นตาต่อไปนี้ก็จะเป็นการโจมตีสวนกลับไปแบบเต็มๆโบเรียบร้อยหายไปเลยหนึ่งตัวแบบเน้นๆโดนบล็อกไล่โจมตรงไล่โจมตีมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็รอบนี้แดกเพื่อนไปอีกแล้วครับพิกกอต เอส อาร์ บวกรักษาเพื่อนกันไว้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตายพร้อมกับเริ่ม turn ใหม่ turn ที่สี่ Tank Top Master ออกมาจากพุงเรียบร้อยแล้วก็โดนโจมตีด้วยแฟดไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับพิกกอต เอส อาร์ บวกไปแดกกันอีกหนึ่งรอบแดกแล้วแดกอีกแดกแล้วแดกอีกแดกแล้วแดกอีกแดกกันไม่จบไม่สิ้นครับสำหรับตัวละครตัวนี้นักแดกที่สุดตลอดกาลราชาทะเลลึกเข้ามาโจมตีก็ไม่มี damage อะไรมากมายส่วนสุนัขเฝ้าบ้านฝั่งตรงข้ามกระโดดมาข่วนธรรมดาครับจังหวะนี้ไม่มีลูกไฟในการเล่นสุนัขเฝ้าบ้านซ้ายมือมีลูกไฟก็ทำการตบเหมือนเดิมฮะสิบสาม combo ดูโบะเข้าไป damage แรงจัดจัดนี่ขนาดไม่ใช่อุปกรณ์เฉพาะสามดาวนะถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาว damage สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหหนักหน่วงไปเลยครับนะจุดนี้ก็เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ก็เตรียมตัวรอจัดกันได้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยคาดว่าน่าจะมาสักประมาณเดือนที่สามเดือนที่สี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเลื่อนหรือการลัดตัวละครใดๆสำหรับข้อมูลต่างๆของเขาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ยังไงก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกๆท่านก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน